อยากจะรู้หัวใจเธอสีอะไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมฉันจึงรักเธอ ในทุกทุกวัน บางครั้งฉันฝันละเมอ จิตคิดถึงคำพูดของเธอ ว่าฉันคือรักแรกพบ ให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะ เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลง ซึ่งเป็นเพลงรัก ชื่อเพลงว่ารักแรกพบนะคะทุกคนค่ะ ก็เบลล่าให้ฟังเป็นแบบออเดิร์ฟนะคะ ตามที่สัญญาเนาะว่าจะพยายามเอาทั้งหมด เก้า เพลงของเบลล่าเนี่ยจะพยายามทยอยให้ทุกคนได้ฟังเป็นออเดิร์ฟกันนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงหนึ่งนะคะ ในในจำนวนบทเพลงเพลงรัก เพลงรักมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ สาม เพลงหรือ สี่ เพลงไม่ว่าจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้มันหลายเพลงมากนะคะ แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นบทเพลงเพลงหนึ่งที่เบลล่าแต่งให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วก็อยากจะให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยที่มีความรักที่ลึกซึ้ง คนที่มีคู่อยู่แล้วก็สามารถฟังได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพลงรักที่ลึกซึ้งที่มันเป็นให้พลังบวกนะ ไม่มีพลังงานลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะฟังได้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็รอติดตามกันนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะล่ายังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบว่ารอเวลานิดนึงเพื่อให้จักรวาลได้จัดสรรให้กับเบลล่านะ เพราะเบลล่าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลสนับสนุน support เบลล่าอยู่เบื้องหลังเสมอ วันนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเอ่ออยากจะทำอะไร แล้วคิดว่าสิ่งนั้นคุณยังไม่เคยทำมาก่อน คุณยังไม่เคยคิดมาก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ ให้คิดว่าสิ่งที่คุณไม่เคยคิด สิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยนะคะ คุณไม่ได้ทำเพียงลำพัง คุณไม่ได้เดินคนเดียวแน่นอนค่ะ คุณจะมีครุครูบาอาจารย์ภายในของคุณเนี่ยที่คอยสนับสนุนคอยชี้แนะนะคะ หนทางให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะมีทุกคนเนี่ยคอย support คุณ พลังงานที่คุณมองไม่เห็นนั่นแหละค่ะ ที่จะคอย support คุณเอง แล้วมันจะมาในสัญชาตญาณในการนั่งสมาธิในการฝันอะไรประมาณนั้น คุณต้องจับจุดให้ได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ตื่นรู้ได้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองต้องทำอะไร แล้วทำเป้าหมายอันนั้นนะคะ ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก รักในสิ่งตัวเองทำ บางครั้งตัวเองอาจจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รักก็ได้ แต่ถ้าทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะ เราก็จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด